สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ เดี๋ยววันนี้เรารีวิวนะฮะ เป็นชุดแต่ง ยาริสนะฮะ นี่นะฮะ สองพันยี่สิบ นะครับผม จากค่าย KX Sport นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความหล่อกันนะครับ ชุดแต่งรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์นะฮะ ชุดนี้เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่ฮะ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ หล่อเท่ ฮะ ดูด้านข้างนะครับ จะเป็นสีตัวรถนะฮะ ตัดด้วยเส้นสีดำเงานะฮะ แล้วตัดด้วยเส้นแดงนะครับ นะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นสเกิร์ตชิ้นใหญ่นี่เลยนะครับ ไล่มาเลย นี่นะฮะ แล้วจะเป็นตรงกลาง เป็นแบบท่อนะฮะ ตรงกลางจะเจาะเป็นร่องตะแกรงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตและเท่ยิ่งขึ้นนะฮะ ตัดด้วยเส้นแดงนะครับ นี่นะฮะ สปอยเลอร์นะฮะ เป็นสีดำเงานะครับ นี่นะฮะ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ สีดำเงาตัดด้วยแดงนะฮะ หล่อเท่ระเบิด สุดๆเลยคันนี้ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือนะฮะ ชุบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวครอบนะฮะ เพิ่มความหรูหรากันรอย เท่ นี่ฮะ จบหล่อไปอีกคันหนึ่งนะ กับยาริสนะฮะ ใส่ชุดแต่งรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์นะฮะ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าอยากแต่งรถสวยๆติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Facebook Thenineauto และ ดับเบิลยู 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 The Nine Auto นะครับ มี ไลน์ แอด Official นะฮะ แอดไซน์ The Nine Auto นะครับ ทักกันมาเลย อยากแต่งรุ่นไหนแบบไหน ส่งรูปกันมา ทักกันมาสอบถามกันได้ ราคาเร้าใจ โปรโมชั่น โดนใจสุดๆ อย่าลืมฝากพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กด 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 กดทุกกดนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถ กับทางร้านของเรานะฮะ Thenineauto นี่นะฮะ นี่นะครับ สวัสดีครับ